สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมได้นำเอาเอาในเรื่องของกรณีศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการอุทิศที่ดินโดยปริยาย นะครับ ก็คือการการที่มีการให้ใช้ที่ดินเนี่ย เพื่อประโยชน์สาธารณะของแผ่นดินนะครับ โดยไม่ได้มีการจดทะเบียนยกที่ดินให้เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินนะครับ เราจึงเรียกว่าการอุทิศที่ดินโดยปริยายเนี่ยนะครับ เขาหมายถึงอย่างไรมีลักษณะอย่างไรนะครับ ซึ่งกรณีศึกษานี้เนี่ยเป็นกรณีที่สำนักงานอัยการสูงสุด เขาได้วินิจฉัยนะครับ ตอบหนังสือ หารือของเทศบาลแห่งหนึ่งนะครับ ก็คือเทศบาลนครรังสิตเป็นหนังสือที่อส ศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า ทับ สามศูนย์สี่เจ็ด ลงวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ซึ่ง ในรายละเอียดเนี่ยคุณผู้ชมสามารถสืบค้นหนังสือฉบับนี้มาศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ทีนี้ในการวินิจฉัยกรณีดังกล่าวเนี่ย ในเรื่องของ การอุทิศที่ดินโดยปริยายเนี่ยนะครับ ก็คือว่า สำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยเขาได้พิจารณาข้อหารือของเทศบาลนครรังสิต นะครับ ซึ่ง ข้อเท็จจริงเนี่ยปรากฏว่า มีประชาชนในซอยดังในซอยที่เขาขอดำเนินการในเรื่องของการจัดทำถนนเนี่ยนะครับ ได้ทำการขุดที่ดินนะครับ ก็คือประชาชนที่อยู่ในซอยดังกล่าวเนี่ยได้ทำการขุดที่ดินซึ่งเป็นกรรมสิทธิ์ของ ของตนเองของประชาชนที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับ เป็น ใช้เป็นคลองเพื่อใช้เป็นทางสัญจรเชื่อมต่อไปยังคลองรังสิตประยูรศักดิ์ ซึ่งเป็นคลองสาธารณะนะครับ ก็คือประชาชนที่อยู่ในในซอยเนี่ยนะครับ ได้ขุดที่ดินเป็นกรรมสิทธิ์ตนเองด้วยนะครับ ให้เป็นคลองสัญจรไปเชื่อมต่อคลองรังสิตประยูรศักดิ์ซึ่งเป็นคลองสาธารณะนะครับ ซึ่งสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ย พิจารณาแล้วนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นการอุทิศที่ดินให้เป็นทางสาธารณะ อันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินประเภททรัพย์สินประเภททรัพย์สินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกันโดยปริยายแล้ว นะครับ ซึ่งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสามร้อยสี่ วงเล็บสองเนี่ย ซึ่งส่งผลทำให้ คลองดังกล่าวเนี่ยตกเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินทันทีนะครับ โดยไม่จำต้องมีการแสดงเจตนาอุทิศหรือจดทะเบียนการยกให้เป็นทางสาธารณะ ต่อพนักงานเจ้าหน้าที่แต่อย่างใดไม่ นะครับและเมื่อคลองดังกล่าวตกเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกันแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยการที่ต่อมาการเคหะแห่งชาติก็ได้สร้างสะพานปูนขนาดกว้างประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรขึ้นบนคลองดังกล่าวเป็นทางยาวขนานกับคลองที่ประชาชน ในซอย สาย ในซอยเนี่ยได้ขุดขึ้นเนี่ยนะครับเพื่อที่จะใช้เป็นทางเดินเข้าออกซอย จากซอยเนี่ยสู่ทางสาธารณะ ย่อมมีผลทำให้สะพานปูนดังกล่าวเนี่ยก็ตกเป็น สาธารณสมบัติของแผ่นดินตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสามร้อยสี่ วงเล็บสอง ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีนี้จะเห็นได้ว่าการที่ประชาชนได้ ขุดที่ดินซึ่งเป็นกรรมสิทธิ์ของตนเองนะครับ ใช้เป็นคลองและก็ใช้เป็นเส้นทางสัญจรเชื่อมเชื่อมต่อไปยัง คลองรังสิตประยูรศักดิ์ซึ่งเป็นคลองสาธารณะก็ถือว่าเป็นการอุทิศที่ดินให้เป็นทางสาธารณะโดยปริยายนะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่จำเป็นจะต้องมีการแสดงเจตนาอุทิศให้หรือมีการจดทะเบียนยกให้ เป็นทางสาธารณะต่อพนักงานเจ้าหน้าที่แต่อย่างใดนะครับนี่เป็นแนวคำ วินิจฉัยเป็นแนวคำชี้แจงนะครับของสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับเป็นการ ตอบ ประเด็น ข้อหารือนะครับของเทศบาลนครรังสิตนั่นเองนะครับ